สปอยมหาเวทผนึกมารในตอนที่ 244 ยูจิร่วมมือกับฮิกุรุมะในการต่อสู้กับสุคุนะ โดยสุคุนะนั้นโดนกางอาณาเขตนะครับ และเขานั้นถูกตัดสินโทษประหารชีวิตด้วยจัดแมน สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับมหาเวทผนึกมารทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นสปอยด่วนมหาเวทผนึกมารในตอนที่ 244 นะครับ ซึ่งในตอนนี้บอกเลยว่าเดือดแน่นอน เป็นเพราะว่าจะเป็นการกลับมาต่อสู้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยยูจินั้นได้ร่วมมือกับฮิกุรุมะในการปะทะกับสุคุนะนะครับ และจะมีการกางอาณาเขตเพื่อตัดสินโทษประหารชีวิตสุคุนะด้วย เรียกได้ว่าเดือดแน่ๆนะครับเพื่อไม่เสียเวลาอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากกดด้วยโอเค เพื่อไม่เสียเวลาไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยดีกว่า โดยเปิดตอนมานะครับจะเป็นภาพที่ยูจิกับฮิกุรุมะทั้งสองคนกำลังเข้าสู่สงครามในการต่อสู้กับสุคุนะ ซึ่งทั้ง3คนนั้นนะครับได้เผชิญหน้ากันสุคุนะนั้นยิ้มร่าออกมานะครับด้วยความมั่นใจ ส่วนยูกิกับฮิกุรุมะทั้งสองคนนั้นหน้าโคตรตึงเลยนะครับเพราะพวกเขานั้นมีความตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าพวกเขานั้นจะต้องสังหารในตัวของสุคุนะลงให้ได้ แต่เหตุการณ์นะครับของมหาเวทผนึกมารในตอนนี้เนี่ยก็ถูกย้อนอดีตกลับไปนิดนึงนะครับก็คือจะเป็นเหตุการณ์ก่อนที่จะลงเข้าสู่สนามรบ โดยพวกเขานั้นนะครับได้ทำการปรึกษาหารือกันนะครับเกี่ยวกับการต่อสู้ในตัวของสุคุนะแล้วก็เคนจาคุ โดยคุซาคาเบะนั้นนะครับได้ทำการเปิดประเด็นในการพูดขึ้นมา โดยคุซาคาเบะก็บอกแหละครับว่าถ้าหากโกโจตายไปนั้นนะครับฝั่งของเคนจาคุเนี่ยก็คงจะได้รับการยืนยันเรื่องการตายของโกโจ จึงทำให้นะครับเขาก็เลยมีการวางแผนอย่างจริงจังแหละครับว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นจริง ๆ แล้ว ใครกันนะครับจะเป็นคนที่เข้าสู่สนามรบในการต่อสู้คาชิโมะฮาจิเมะนะครับเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับก็เบือนหน้าหนีนะครับแล้วก็พูดกลับในทันทีไอ้เจ้านี่เนี่ยมันโง่เหลือเกินเนาะถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็ต้องเข้าสู่สนามรบในการต่อสู้แทบทุกคนอยู่แล้วล่ะก่อนอื่นเลย คนที่จะต่อสู้คนแรกมันก็ต้องเป็นฉันเอง โดยคุซาคาเบะก็เลยอธิบายเพิ่มเติมแหละครับว่าสิ่งที่เขาบอกนั้นก็คือนะครับการที่จะส่งใครไปต่อสู้ในแนวหน้านั้นเนี่ยมันจะต้องเป็นคนที่สามารถต่อสู้ได้จริง ๆ เพราะว่าถ้าหากคนคนนั้นไม่ได้แข็งแกร่งมากเพียงพอแน่นอนว่าถ้าไปต่อสู้เนี่ยก็จะถูกฆ่าได้ทันทีเลย 100% ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างมีวะเนี่ยถ้าส่งไปในสนามรบมีหวังไม่รอดแน่นอน มีวะเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับเธอไม่ได้โกรธอะไรเลยนะครับออกแนวเขินๆด้วยนะครับโดยเธอบอกว่าแบบนั้นมันก็จริงนะคะขนาดแค่ในศึกชิบูย่าเนี่ยฉันเนี่ยยังไม่ไหวที่จะต่อสู้เลย โดยคุซากาเบะก็ได้ถามแหละครับว่าใครกันจะเป็นคนต่อสู้กับสุคุนะคนแรกหากโกโจเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้แต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับดูเหมือนว่าฮิกุรุมะนั้นจะทำการยกมือนะครับโดยเขานั้นอาสาที่จะต่อสู้นะครับกับสุคุนะเอง โดยเขาก็คิดแหละครับว่าการกางอาณาเขตของเขานั้นจะมีประโยชน์แน่นอนในการต่อสู้กับสุคุนะ เพราะว่าอาคมของสุคุนะนั้นจะไม่สามารถใช้ได้นะครับและสุคุนะนั้น มีสิทธิ์ที่จะโดนโทษประหารชีวิตด้วย จึงทำให้นะครับถ้าเป็นไปตามเงื่อนไขนี้นะครับยูจินั้นก็จะสามารถเข้าร่วมในการต่อสู้กับสุคุนะได้ ซึ่งคาชิโมะฮาจิเมะนั้นนะครับก็ออกแนวเดือดหน่อยๆนะครับเมื่อได้ยินว่านะครับฮิกุรุมะนั้นจะเข้าไปสนามรบในการต่อสู้เองนะครับก็คือ feel แบบฉันเนี่ยอยากจะต่อสู้แล้วนะครับจะประชุมอะไรนักหนานะครับฉันเนี่ยแกร่งที่สุดฉันเนี่ยจะเป็นคนต่อสู้เอง จะวางแผนไปทำไมเยอะแยะคิดว่าคนอย่างฉันจะแพ้สุคุนะหรือไงฮะซึ่งในท้ายที่สุดก็อย่างที่เราเห็นนั่นแหละครับสภาพพี่แกไม่รอด ซึ่งฮาคารินั้นนะครับก็พยายามจะห้ามนะครับในตัวของคาชิโมะนะครับที่กำลังเดือดสุดๆในตอนนี้โดยในตอนนี้เราจะเห็นว่าฮิกุรุมะและก็ยูจิทั้งสองคนนะครับก็พยายามเลยนะครับที่จะหานะครับโทษนะครับของสุคุนะนะครับเพราะแน่นอนด้วยเงื่อนไขพลังนะครับของฮิกุรุมะนั้นสามารถนะครับยึดอาคมนะครับของสุคุนะได้นะครับภายใต้การกางอาณาเขตจึงทำให้การทำครั้งนี้จะต้องรอบคอบอย่างดีที่สามารถจัดการในตัวของสุคุนะลงให้ได้ โดยเราจะได้เห็นนะครับว่าฮิกุรุมะนั้นนะครับพยายามจะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับสุคุนะนะครับว่าอะไรเนี่ยที่เป็นคดีได้บ้าง มันก็จะมีเช่นนะครับคดีที่สุคุนะนั้นเคยทำการยึดร่างนะครับในตัวของอิตาโดริยูจิเอาไว้นะครับโดยพยายามสร้างเงื่อนไขนะครับให้ยูจินั้นไม่สามารถกลับมาร่างของตัวเองได้หากกลับมาแล้วจะต้องเสียชีวิตลง หรือแม้กระทั่งนะครับคดีที่สุคุนะนั้นเคยพยายามฆ่าในตัวของโกโจซาโตรุหรือแม้กระทั่งคดีนะครับที่พยายามจะสังหารในตัวของเมงุมิด้วยก่อนหน้านี้ หรือแม้กระทั่งในภาคชิบูย่าที่ฆ่านะครับนักเรียนมัธยมปลายไป 2 คนนะครับอีกทั้งนะครับยังฆ่าพลเมืองมากมาย และเป็นการสังหารหมู่ โดยเป็นการใช้อาคมนะครับในการจัดการผู้คนโดยไม่เป็นธรรมนะครับยังไม่รวมคดีที่ใช้ไฟนะครับในการเผาบ้านเมืองลงไปด้วยเช่นกันในศึกชิบูย่าครั้งนั้น เรียกได้ว่านะครับคดีของเฮียสุคุนะเราเนี่ยโอ้โหเยอะมากๆเลยนะครับคนร้อยคดีของจริง อันนี้ยังไม่นับรวมคดีที่สุคุนะนั้นนะครับพยายามชิงร่างเมงุมิไปนะครับแต่นะครับทางด้านของฮิกุรุมะนั้น พยายามที่จะหาคดีนะครับที่ยูจินั้นจะไม่โดนคดีนี้พ่วงไปด้วยนะครับเพราะไม่อย่างนั้นแล้วก็ถ้าหากยูจิโดนไปด้วยจะทำให้นะครับคนที่โดนยึดอาคมเนี่ยมันจะไม่ได้มีเพียงแค่สุคุนะไงยูจิก็จะโดนยึดด้วยนะครับจึงทำให้ฮิกุรุมะนั้นก็เลยพยายามวางแผนให้ดีที่สุด พยายามที่ให้พวกเขาทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นฮิกุรุมะหรือนะครับยูจินั้นยังสามารถใช้อาคมได้ มีเพียงแค่สุคุนะคนเดียวเท่านั้นที่จะไม่สามารถใช้อาคมได้ภายใต้การกางอาณาเขตของเขา ซึ่งเราก็จะเห็นฮิกุรุมะนั้นนะครับก็ระบุโทษนะครับของสุคุนะในคดีต่างๆนะครับก็คือบางคดีเนี่ยถูกจำคุก 10-15 ปี หรือบางคดีนะครับที่สังหารคนนั้นนะครับก็อาจจะต้องถูกจำคุกตลอดชีวิต หรือแม้กระทั่งโทษประหารชีวิต ซึ่งคดีที่สุคุนะทำนั้นนะครับมันจะมีคดีที่ฆ่าคนเกินกว่า 3 คน ซึ่งอันนั้นน่าจะเป็นคดีที่ใหญ่ที่สุดนะครับและจะทำให้สุคุนะนั้นถูกตัดสินโทษประหารชีวิตอย่างแน่นอน ซึ่งดูเหมือนว่าสิ่งที่กูรุมะพยายามพูดนะครับเกี่ยวกับโทษการประหารชีวิตของเขานั้นเนี่ยพูดไปพูดมาคนก็งงแหละครับในที่ประชุมว่ามันคืออะไรกันการประหารชีวิตโทษประหารชีวิตคืออะไร มันไม่น่าจะเป็นอะไรนะครับที่เป็นไปได้นะจะไปตัดสินโทษอะไรนะครับในตัวของสุคุนะคือคนที่อยู่ตรงประชุมตรงนั้นไม่รู้เงื่อนไขนะครับความสามารถของฮิกุรุมะนะครับว่าการกางอาณาเขตของเขานั้นคืออะไรคุซาคาเบะที่อยู่ตรงนั้นนะครับก็เลยอธิบายให้ฟังแหละครับว่าก็คือมันเป็นความสามารถ Just Man นะครับในอาณาเขตของฮิกุรุมะนั่นแหละโดยจะเป็นการระบุโทษนะครับต่ออาชญากรคนนั้นๆนะครับทีละอย่างนะครับมันจึงทำให้มันเลยไม่สามารถเอาคนนะครับเข้าไปในอาณาเขตนะครับของฮิกุรุมะได้ทุกคนเพราะว่าแต่ละคนมันก็จะมีคดีที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมเลยทำให้นะครับคุซาคาเบะเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยคงไม่สามารถเข้าไปอยู่นะครับในการกางอาณาเขตของฮิกุรุมะได้ในการต่อสู้กับสุคุนะและได้อธิบายต่อแหละครับว่าความสามารถจัดแมนนะครับของฮิกุรุมะนั้นเนี่ยมันไม่มีการแยกหรอกครับว่าบาปของใครนั้นมากบาปของใครนั้นน้อยทุกคนนั้นผิดก็คือผิดนะครับจึงทำให้ทุกคนนั้นมีสิทธิ์โดนกล่าวหาโทษนะครับในการสังหารหมู่ในชิบูย่าได้ทั้งหมดเลยนะครับจึงจะต้องคิดให้รอบคอบว่าใครนั้นจะเข้าไปอยู่ในการกางอาณาเขตของฮิกุรุมะเพราะแน่นอนว่านะครับถ้าหากสุคุนะนั้นนะครับอยู่ในอาณาเขตนั้นและได้รับโทษประหารชีวิตมันจะทำให้จะได้ดาบเพชฌฆาตหรือว่าดาบอาญาสิทธิ์ในการจัดการทางด้านของสุคุนะลงมานั่นแหละเป็นสิ่งที่พวกเขานั้นต้องการหลังจากนั้นเหตุการณ์ถูกตัดมาที่ปัจจุบันนะครับกับสงครามการต่อสู้ที่ทางด้านของยูจินั้นร่วมมือนะครับกับฮิกุรุมะในการต่อสู้กับสุคุนะแต่ปรากฏว่านะครับอยู่ดีๆนั้นก็มีอีกาปริศนาพุ่งเข้ามาโจมตีใส่สุคุนะนะครับแต่ว่าอีกาพวกนั้นเนี่ยก็ถูกสุคุนะนั้นช็อตตายหมดเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าอีกาพวกนี้เป็นฝีมือของเมเมนะครับเมเมนั้นได้เข้ามาแอบในการต่อสู้นะครับและทันใดนั้นเองนะครับฮิกุรุมะกับยูจิทั้งสองคนนะครับใช้จังหวะนี้ในการเข้าลงไปนะครับเพื่อจะเข้าไปชิดในตัวของสุคุนะยูจินั้นนะครับพยายามจะต่อยนะครับหินนะครับเพื่อบดบังนะครับวิสัยทัศน์การมองเห็นนะครับของสุคุนะและพุ่งเข้าไปต่อยเข้าใส่ที่ท้องของสุคุนะอย่างเต็มแรงแต่สุคุนะนั้นสามารถใช้มือทั้งสองของตัวเองนั้นปัดป้องนะครับการโจมตีนั้นได้และทันใดนั้นเองนะครับนี่มันก็คือแผนนะครับยูจินั้นทำการเปลี่ยนเบนความสนใจเพื่อให้ฮิกุรุมะนั้นใช้เชือกนะครับในการคล้องในตัวของสุคุนะลงไปให้ได้และท้ายที่สุดนะครับการกางอาณาเขตนั้นก็สมบูรณ์แบบสุคุนะนั้นอยู่ภายใต้การกางอาณาเขตนะครับของฮิกุรุมะนะครับและได้มีการนะครับดำเนินคดีเกิดขึ้นในทันทีโดยจัดแมนนั้นนะครับก็ได้พูดนะครับถึงคดีใหญ่ที่สุดนะครับโดยเหตุการณ์ที่ชิบูย่าวันที่31ตุลาคมปี 2018 โดยมีการบอกแล้วครับว่านะครับสุคุนะนั้นคือผู้ต้องสงสัยนะครับในการก่ออาชญากรรมหมู่ในเหตุการณ์ที่ชิบูย่าซึ่งจากการสืบคดีนะครับโดยฮิกุรุมะก็สงสัยว่าทางด้านของสุคุนะนี่แหละเป็นผู้ที่สังหารหมู่นะครับแต่ปรากฏว่าสุคุนะนั้นกลับไม่กลัวคดีนี้เลยนะครับกลับยิ้มเยาะออกมาด้วยความมั่นใจในการสู้คดีต่อฮิกุรุมะเพื่อที่เขานั้นจะสามารถรอดจากโทษการประหารชีวิตลงไปได้ และก็เป็นการจบไปสำหรับมหาเวทผนึกมารในตอนนี้นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเดือดสมการรอคอยเลยนะในตอนนี้ที่เรานั้นจะได้เห็นนะครับการตัดสินคดีกันนะครับว่าสุคุนะนั้นจะสามารถสู้คดีได้หรือเปล่าและทุกคนคุ้มค่าสมการรอคอยหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้เลยละกันสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ